เห็ดผึ้งไข่ดอกแรกค่ะ มันแม่นลืมมีดนะคะมือเนี่ย เห็ดมีดเฮียค่ะพี่น้อง <laughs> จักเฮียใส่บุค่ะ ระว่างตามหามีดนะคะ ก็ได้เห็ดหน้าขาวมาสามดอกนะคะพี่น้อง ไปลุยกันต่อนะคะ พอเห็ดผึ้งนุ่งย่งดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง บานเปิ้งเครื่องอยู่ขางูทางเลยนะคะ ดอกเดียวเห็ดกันต้น <laughs> มูนไปไต่เบิดบุค่ะ ทองยังเหลืองเหลืองงามๆเลยค่ะ พอเห็ดผึ้งไข่หรือเห็ดผึ้งเขาอีกแล้วค่ะ ดอกหนึ่งพี่น้อง คือพออยู่เป็นหมูบุค่ะ เห็ดหมด พอเห็ดละงูกเหลืองแล้วค่ะที่ไหน ทำความสะอาดข้างนอกคือเก่านะคะถ้าเห็ดละโงกนี่ เพราะว่า มีดบ่ได้เอามาละค่ะ เอามาอยู่ค่ะพี่น้องคือว่านั่นละค่ะ เห็ดเสีย <laughs> เมืองนะคะพี่น้องเห็ดละโงกมันเกิดอยู่ใต้ขี้ดินนะคะ มีสองดอกละค่ะเห็ดละโงกเหลือง <laughs> เห็ดผึ้งเหลืองดอกนึงค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ เอามาพบมาพอหน้าตากันจักหน้อยนะคะ พี่น้อง มื้อนี้ สาวแพรกับพาพี่พาน้อง มาหาลอโคกเก็บเห็ดคือเก่าแล้วนะคะ เอานี่นะคะต้นคลิปของเฮานะคะ พี่น้อง จากสาวแพรวหยุดไปหลายมือเนาะค่ะ ก็บ่ได้มารอเบิ่งจักเทื่อ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยว่าขึ้นมารอเบิ่งเห็ดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งจักหน่อยเนาะค่ะ ว่าเห็ดอีหยังออกแน่เนาะ สาวแพรวก็มาลุ้นคือกันละค่ะมื้อนี้ จากห่างหายไปโดนเนาะค่ะ เอา ไปค่ะเขาไปลุ้นไปตามกันเนาะค่ะ ว่าเฮาสิได้เห็ดหรือบ่ได้เนาะค่ะมื้อนี้อย่างน้อยเฮาได้เข้ามานี่ก็ได้มาเล็กๆน้อยๆแล้วเนาะค่ะ ไปค่ะ เห็ดผึ้งนกยูงอีกดอกหนึงค่ะ เห็ดผึ้งนกยูงอีกบานหนึงค่ะ พ่อไข่เห็ดละงูกไข่หนึ่งค่ะ เห็ดละงูกขาวนะคะ เห็ดเผิงขาขนดอกนึงค่ะ ขาขนอีกสองดอกค่ะพี่น้อง นี่อีกดอกนึงค่ะ อ๋อสองดอกคุณตา นี่อีกสองดอก ละโงกเหลืองตุ่มหนึ่งค่ะ พี่น้องเบิ่งค่ะ เห็ดผึ่งเทียน พุ่นนะ อืม เห็ดผึ่งเหลืองค่ะ ดอกเดียวเนาะค่ะ ว้าว เห็ดผึ่งนกยูงอีกสองดอกนะคะ นี่ไงบานๆเปิ้งเคิงเลยค่ะ เห็ดละโงกขาวบานหนึ่งค่ะ เหลืองอีกดอกหนึ่งค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะ ดอกหนึ่ง เผิ้งซาลาเปาดอกหนึ่งค่ะ ผึ้งเหลืองค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เห็ดผึ้งเหลืองกันนะคะพี่น้อง อีกชนิดหนึ่งเนาะคะแกงแซ่บแกงหวานคือกันค่ะ เดี๋ยวมาไกลๆพ่อซาลาเปาอีกแล้วค่ะ เห็ดผึ้งไข่หรือผึ้งเขา ดอกหนึ่งค่ะปาดขาพี่น้อง เป็นตาสะออนแท้ค่ะขาเห็ด ซาลาเปาอีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้องเบิ่งสีมันคือใบไม้ปะค่ะถ้าบ่เบิ่งดีๆนี่ ก็บ่เห็นเนาะค่ะเห็ดอันเนี้ย เห็ดเผิงนกยูง อีกตรูมหนึ่งงามๆเลยค่ะ เห็ดเผิงอีกดอกหนึ่งค่ะเห็ดเผิงขาขนนะคะพี่น้อง เบิ่งในจ้าบานเทาทีมนี้จากเลยมันจะเสียดายค่ะ ให้เป็นเชื่อต่อไปเนาะค่ะอย่างหน่อยพ่อบานเถาแล้วยังพ่อเห็ดละโงกตูมเหลืองอยู่เนาะค่ะ ยังดีเนาะค่ะพี่น้อง เอ้ามีอีกดอกหนึง เดี๋ยวเดี๋ยวกินให้พี่น้องก่อน บ่เห็นเนาะค่ะ มีสองตูม เห็ดเพิงนกยูงดอกหนึ่งค่ะ เห็ดเพิงขาขนค่ะ ตูมหนึ่ง เห็ดเพิงแดงดอกหนึ่งค่ะ ดอกนี่บานนะคะแต่ว่าดอกแข็งดีเอาได้อยู่ค่ะ เพิงไข่ค่ะ ตูมหนึ่งหน่อยๆงามๆนะคะพี่น้อง เห็ดเพิงขาคนอีกดอกหนึ่งค่ะ มีอีกดอกหนึ่งค่ะ แดงอีกดอกหนึ่งค่ะ เพิงขาคนค่ะ อีกดอกหนึ่ง ลูกข้างๆกันเนาะค่ะ แต่ว่ามันเบิ่งยากจักหน่อยนะพี่น้อง อันนี้เห็ดเผิงขาคนค่ะพี่น้อง อันนี้มันเห็ดเผิงแดงค่ะ เกิดมากันเนาะ แต่ว่ามันก็มีความห่างกันอยู่เนาะค่ะ นี่ไหม แต่สะอ่อนเนาะสินะ มันเห็ดเผิงแดงเนาะค่ะ หมูมันค่ะเห็ดเผิงแดง เอาทิมเบิดเลยค่ะเห็ดเผิงคาคน น้อง เอาดอกนี้เอาได้อยู่ค่ะ โอ้เอาบ่ได้ดอกค่ะเปื่อยละ เบิ่งดอกนี้ดูค่ะ มันสิเถาบ่ โอ้บ่เถาเนาะค่ะแต่ว่าบอกหอยมาลักกินพี่น้อง เห็ดเผิงคาคนนี้ค่ะพี่น้อง ดอกบ่ค่อยงามแล้วค่ะ แต่มันก็ใส่การได้อยู่ค่ะเพราะว่าเห็ดผึ่งมันยังแข็งอยู่เนาะค่ะ ค่ะ เห็นแดงปลี หน่อยเนาะค่ะน้อยเดียว หรือว่าบ่แม่นเคลียร์เบิ่งหันแม่นอยู่ค่ะ พอเห็ดละโงกบานสามดอกค่ะ เดี๋ยวเอาใส่ตากันนะคะพี่น้อง เบิ่งเห็ดผึ้งนกยูงโมนี่ค่ะ ดอกนี้อะเถาซ้ำนะคะพี่น้อง ดอกนี้ ขึ้นล่านะคะ เอาว่าได้ ดอกนี้ปกติดี ดอกนั่นก็ปกตินะคะ เอามาเก็บค่ะ พอหาดอกได้สามดอกนะคะ เก็บผักสมกลับบ้านน้ำนะคะ ค่ะพี่น้อง เห็ดเผิงอีกสองดอกค่ะ เบิ่งดอกเห็ดเผิงนึงแต่ละดอกนะคะ ดอกไงบอกมี โอ้ยังแข็งแข็งอยู่เนี่ยใส่ได้ใส่ได้ เนี่ย เอ้า มันบ่เถาเนาะค่ะ นี่พี่น้อง จำจำจำ เห็ดผึ้งแดงดอกนึงค่ะ ดอกนึงค่ะเอาได้บ่มึงก่อนเด้อค่ะ โอ้ จะเปื่อยแล้วนะคะ บ่เอา เห็ดเผิงยุ่งอีกดอกนึงค่ะพี่น้องมายามใดใดยามนั้นนะคะเห็ดเผิงยุ่งมูเนี่ย ได้ทีละดอก <laughs> มันออกมูบ่ใหญ่นะคะ อืมพอเห็ดละโงกค่ะพี่น้อง สองตูมงามเลยนะคะ เห็ดละโงกขาว จุ่มใหญ่ๆเลยเนาะค่ะนี่ ตัวสวน ได้สองตุ่มนะคะ เห็ดผึ้งเหลือง ดอกนึงค่ะ เห็ดผึ้งขาขนค่ะ อาดไปเลยค่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งนุ่งดอกนี้ค่ะ ว่ามันตะคันยูเนาะค่ะ โอ้พี่โมมันอีกดอกนึงค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้มันอีกดอกนึงนะคะ สองดอกนี่ว่ามันตะคันยูเนาะค่ะพี่น้องต่างโกโจดอยู่เดินอยู่นะคะ มาค่ะมาเก็บนกกันค่ะ นี่นะพี่น้องเอ้ยไงผุดไงพูดนะคะ นี่แหละเนาะค่ะ เวลาไงมา มันก็ได้กินดอกละค่ะ แต่เวลาน้อยๆก็ได้กินแตะขาเนาะค่ะ ดอกก็ติลิดเดียวหักง่ายให้ใหญ่แล้วๆเนี่ยเห็นบ่ ขากับดอกก็ออกจากกันยากเนาะค่ะพี่น้อง นี่ละค่ะสัญชาตญาณของเห็ดผึ้งนกยูงเนาะค่ะ งามคักขนาด นี้เนาะค่ะ หมูมันละค่ะ สองดอกเกือบเต็มกระตานะคะพี่น้อง แต่ดอกง่ายๆเห็ดผึ้งแดงดอกนึงค่ะ ไม่ มาดอกบ่งามแท้เนาะพี่น้องแต่ว่าแข็งดีด้วยค่ะนะ เอาอีกแล้วค่ะเห็ดอีหยังพี่น้องว้ายเถาซ้ำนะคะเอาบ่ได้ จ้าพี่น้อง ก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรวแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้สาวแพรวก็ถือว่า มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องอยู่เนาะค่ะ เครื่องตายอยู่เนาะค่ะ เห็ดนี่ก็เริ่มอึดแน่คักแล้วนะคะ ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดเพิงขาขุนเนาะค่ะเห็ดเพิงขาขุนหรือว่าเห็ดเพิงขาลายเนาะค่ะ เนี่ย ขาขุนขาลายจังซี่ค่ะพี่น้องแกงแซ่บแกงหวานเนาะค่ะก็สิเป็นเห็ดเพิงนุ่งยุ่ง ดอกใหญ่ๆบานๆเพิ่งๆเนาะค่ะกับเห็ดละโงกเห็ดเพิงแดงละค่ะมื้อนี้ก็ได้ เอ้า มื้อนี้เฮามีความหมานซ้ำนี่ก็ถือว่าดีเติบเนาะค่ะกว่าสาวแพรวสิได้มาก็ส่งลูกส่งเต้าไปโรงเรียนแล้วๆพุ่นละค่ะจังได้มาพี่น้องเอ้อแต่ละมื้อเนาะค่ะกลับมาสวย จักน้อยเนาะค่ะ มาสวยแล้วก็ต้องได้เฝ้ากลับเนาะค่ะ นี่ละค่ะเอาก็ถือว่ามีความหมานหลายเติบอยู่เนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้สาวแพรวก็สิพอไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำในเด้อค่ะขอบคุณค่ะ